สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญทั้งเก่าและใหม่ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้จะมาทำการประกาศรับซื้อเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์และเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิป ขอให้ทุกท่านกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบรบือรักเหรียญให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับเป็นที่ทราบกันดีว่านะครับเหรียญ ห้าสิบ สตางค์นั้นนะครับ เอฟ ซี นักสะสมนะครับต้องการที่จะสะสมมีอยู่ด้วยกันนะครับ เอฟ ซี อยู่นะครับจำนวนนะครับสองพศด้วยกันนะครับลำดับที่หนึ่งก็คือนะครับเหรียญห้าสิบ สตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ เอฟ ซี ซึ่งเป็นนะครับเหรียญห้าสิบ สตางค์ปีพศแรกนะครับซึ่งมีจำนวนการผลิตน้อยที่สุดนะครับในระบบเพียงแค่ หนึ่งพัน เหรียญเท่านั้นครับ เอฟ ซี ตอนนี้ราคาประเมินนะครับสภาพที่สวยๆไม่ผ่านการใช้งานหรือ ยู เอ็น ซี นะครับ เอฟ ซี อยู่ราวๆนะครับ สองหมื่น บาทแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับและก็ราคาซื้อขายกันในกลุ่มตอนนี้นะครับ เอฟ ซี ราคาที่สภาพสวยๆนะครับจนถึงนะครับสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานหรือ ยู เอ็น ซี ก็ราคาอยู่ที่ประมาณนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ถึง สองหมื่น บาทแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับผม นะครับและนะครับเหรียญห้าสิบ สตางค์อีกปีพศหนึ่งที่นักสะสมก็นิยมนะครับ รองน้อยจากนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นั้นก็คือนะครับเหรียญห้าสิบ สตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับผมตามที่ เอฟ ซี เห็นอยู่ในนะครับมือผมนี้เลยครับ เอฟ ซี ครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งเป็นประเภทเหรียญห้าสิบ สตางค์นี้มีจำนวนการผลิตทั้งสิ้นนะครับ สี่ล้านหกแสนนะครับ หกหมื่นสามร้อยแปดสิบ เหรียญครับ เอฟ ซี นะครับซึ่งราคาสภาพที่เป็น ยู เอ็น ซี นะครับราคาประเมินนะครับ เอฟ ซี อยู่ที่ราวๆนะครับ สองร้อย บาทนะครับข้อมูลนี้ได้จากนะครับคู่มือนะครับ เหรียญกษาปณ์ไทยนะครับซึ่งแต่งโดยนะครับนายแพทย์นะครับหรือคุณหมอชัยยศนั่นเองครับผม เอฟ ซี ครับเหรียญห้าสิบ สตางค์ปี สองห้าสามสี่ นี้นะครับ เอฟ ซี เป็นเหรียญที่นักสะสมนะครับนิยมและก็ มีราคาซื้อขายกันในกลุ่มถ้าหาก เอฟ ซี มีเหรียญห้าสิบ สตางค์ปี สองห้าสามสี่ นะครับวันนี้นะครับผมขอประกาศรับซื้อเลยนะครับถ้าสภาพที่ผ่านการใช้งานเหมือนที่อยู่บนมือผมนี้นะครับผมรับซื้อขั้นต่ำที่เหรียญละยี่สิบ บาทถึงสี่สิบ บาทครับ เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี มีสภาพสวยๆนะครับ เอฟ ซี ครับสภาพสวยๆมากกว่าเหรียญที่อยู่ในมือผมนี้นะครับผมนะครับรับซื้อที่ขั้นต่ำนะครับ เอฟ ซี ห้าสิบ บาทถึงหนึ่งร้อย บาทครับ เอฟ ซี ครับถ้า เอฟ ซี มีนะครับก็สามารถส่งรูปนะครับมาประเมินราคาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ นะครับ สอง ส สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ได้นะครับ เอฟ ซี ครับผม ช่องบรบือรักเหรียญนะครับ ยินดีแล้วก็เต็มใจนะครับที่จะรับใช้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมในการที่จะนะครับรับซื้อเหรียญของสะสมจากท่านนะครับ เอฟ ซี ครับนี่นะครับผม เอฟ ซี ครับ เหรียญมีความสวยงามนะครับ เอฟ ซี ครับผมโอเคนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่นะครับเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับเป็นเหรียญนะครับ เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ ที่เป็นที่นิยมนะครับกับหมู่นักสะสมนะครับเป็นลำดับที่สองรองจากเหรียญห้าสิบสตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นั่นเองครับ เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี ครับถ้าใครมีเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับไม่ว่าปีสามสิบหรือปีสามสี่ครับก็สามารถส่งมานะครับขายที่ช่องบรบือรักเหรียญได้เลยนะครับช่องนี้รับซื้อตลอดครับผม นี่นะครับ เอฟ ซี ครับ โอเคนะครับหวังว่าทุกท่านนะครับคงจะเข้าใจ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยครับ เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี ครับและเหรียญต่อไปที่ช่องบรบือรักเหรียญนะครับจะประกาศรับซื้อนี่ก็คือนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ตามที่ เอฟ ซี เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เลยครับผม เอฟ ซี ครับเหรียญนี้นะครับมีขบวนการผลิตทั้งสิ้นนะครับ ห้าล้านหนึ่งแสนแปดพัน เหรียญด้วยกันครับ เอฟ ซี และนะครับเป็นเหรียญที่นักสะสมนะครับ ต่างนิยมสะสมและก็มีราคาซื้อขายกันในกลุ่มด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับโดยสภาพ ยู เอ็น ซี หรือสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับราคาประเมินอยู่ที่สองร้อยบาทต่อเหรียญครับ เอฟ ซี ครับถ้าสภาพที่ผ่านการใช้งานมานะครับ เอฟ ซี ครับถ้าสภาพผ่านการใช้งานมาและก็ยังสวยนะครับ รอยบนเหรียญนะครับ ยังคมชัด ผมรับซื้อขั้นต่ำนะครับ เอฟ ซี ที่เหรียญละยี่สิบบาทนะครับ เอฟ ซี ครับถึงสี่สิบบาทครับ เอฟ ซี ครับถ้าสภาพสวยๆนะครับยินดีประเมินราคาให้สูงกว่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผม นี่เลยครับ เอฟ ซี ครับปีนี้ถือว่าเป็นนะครับปีที่นักสะสมนิยมนะครับเป็นลำดับที่สองนะครับถัดจากเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยนะครับทั้งสองเหรียญนี้นะครับมีขบวนการผลิตทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ เอฟ ซี ปี สองห้าสี่สอง และปี สองห้าสี่สี่ จะมีขบวนการผลิตเท่ากันและมีราคาประเมินในสภาพที่ ยู เอ็น ซี คือไม่ผ่านการใช้งานอยู่ที่นะครับ เหรียญละ ห้าพัน บาทนะครับ เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี มีนะครับปี สองห้าสี่สอง และปี สองห้าสี่สี่ ก็สามารถส่งมาประเมินราคาและส่งมาขายได้เช่นกันนะครับ เอฟ ซี ครับ โดยแอดไลน์ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้ก็นะครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอฟ ซี ครับพบกันอีกครั้งนะครับใน อี พี ถัดไปถ้า เอฟ ซี ดูคลิปแล้วนะครับยังสงสัยและไม่เข้าใจนะครับอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเหรียญสตางค์ก็สามารถนะครับ แอดไลน์นะครับตามเบอร์โทรศัพท์ที่ผมให้ไว้นะครับ แล้วก็มาคุยกันนะครับผม เอฟ ซี ได้หรือว่าจะโทรศัพท์สายตรงมาก็ได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญยินดีแล้วก็เต็มใจที่จะรับใช้ทุกท่านด้วยความยินดียิ่งครับผม เอฟ ซี ครับสำหรับนะครับท่านที่เข้ามาใหม่ที่ยังไม่ได้กด Subscribe และก็กดกระดิ่งนะครับก็รบกวนของก็รบกวนท่านด้วยนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องบรบือรักเหรียญผมด้วยสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ